อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ในอีเวนต์ปริศนาริมทะเลนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามของอีเวนต์แล้วนะคะ การที่เราซื้อผู้ช่วยไปทั้งหมดนั้นทำให้เราผ่านเร็วมาก ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่ห้าแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใกล้จะได้รับ Shining Armor แล้วนะคะ ดูความไวความพุ่ง นี่ ก็รับ Shining Armor ไวยาวไปเลยยังไงล่ะ เรียบร้อยนะคะ เหลือแค่ด่านสุดท้ายแล้วนะคะ กับเวลาอีกสามวัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ก็คืออีกสี่วันนั่นเองนะคะ แล้วที่เหนือไปกว่านั้นก็คือมันเหนือความคาดหมายของเรามาก เราคิดว่าอันดับ community ของเราอ่ะ มันไม่ติด top ร้อย แต่จริงๆแล้วมันติดทุกคน เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่โหลดนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน เราไปพา Shining Armor ไปลงบ้านดีกว่า แน่นอนว่าบ้านอยู่แคนเทอร์ลอตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแคนเทอร์ลอตกัน เดินทางไปแคนเทอร์ลอต นี่ มา ก็คงจะเป็นบ้านหลังนี้ใช่ไหม พามา นี่ไง นั่งบอลลูนมาแล้วนะคะ เฮ้ย Shining Armor ตอนเด็กน่ารักมากเลยอะใครที่เป็นแฟนคลับ Shining Armor นะคะ ต้องชอบมากแน่ๆ ดูน่ารักมาก ตาสีฟ้า อุ้ยน่ารักอะ Shining Armor เนี่ย ดูซิคำอธิบาย Shining Armor เป็นสุภาพบุรุษผู้โดดเด่นมาตั้งแต่วัยเยาว์ เขาไม่เคยพลาดโอกาสที่จะได้แข่งขันกับน้องสาวเลย ถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะคะ จะได้รูปอวตาร Shining Armor ด้วย เอาไงล่ะ อัพไม่ได้ด้วย มินิเกม Apple น่ะ มันเหมือนมันบั๊กอะทุกคน จริงๆปกติครั้งแรกเวลาเราจะอัพตัวเลเวลของตัวละครใช่ไหม มันจะคูณเจ็ดสิบสี่เนาะ ช่องตรงกลาง แต่เฉพาะมินิเกมเก็บ Apple นะคะ ของเรามันจะคูณเจ็ด เพราะฉะนั้น การที่กดเล่นครั้งแรกแล้วมันเป็นให้เก็บ Apple น่ะ เราจะไม่ได้รับห้าดาวเต็มนะคะ จะได้แค่นิดเดียว แล้วก็รออีกที เป็นถัดจากมินิเกมเก็บ Apple มันจะเป็นมินิเกมกล้องดูดาวใช่ไหม ก็ค่อยไปเก็บแต้มตอนนั้นละกัน มันจะคูณเจ็ดสิบสี่ให้เรานะคะ ตราบใดที่ดาวตัวละครยังไม่เต็มห้าดวง อ่ะ เห็นไหม ได้แค่นี้นะคะ ได้แค่ดาวเดียว เนี่ย Shining Armor เรา เห็นไหมมินิเกมต่อไปจะเป็นมินิเกมกล้องดูดาวนะคะ ก็ต้องรอ สองชั่วโมงกว่าๆนะคะ ถึงจะไปเล่นได้ ก็ยังไม่ได้รับอวตาร Shining Armor นะคะ บ้านคฤหาสน์ริมทะเลของเราก็มีตัวละครเจ็ดตัวแล้วนะคะ ทีนี้รอเจ้าหญิงคาแดนนะคะ ตัวที่แปด โอเค ทีนี้มาดูซิอันดับ Community โหลดเสร็จหรือยัง นี่ทุกคน เราติด top ร้อยเฉยอยู่อันดับที่สิบห้านะคะ จะเห็นไหมว่า cutie mark เราน่ารักมาก เป็น cutie mark รูปหมีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกรอบรูปแล้วเนาะ เป็นกรอบรูปที่ได้รับมาจากอีเวนต์นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้ เพชรเรามี สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เม็ด แล้วเราไปเห็นสิ่งที่เราอยากได้มาตลอดนะคะ นี่ โคซี่โกนั่นเอง ราคา สามร้อยหกสิบห้า เพชรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อโคซี่โกกันดีกว่า ตื่นเต้นไม่ไหว จริงๆจะกดซื้อตั้งแต่ตื่นนอนแล้วนะ แต่แบบว่าเอออยากมาอัดคลิปให้ทุกคนดูด้วยว่าเราซื้อโคซี่โกนะคะ อ่ะ ไปที่ร้านค้ากันเลย แล้วเราก็จะซื้อโคซี่โกนะคะ นี่ โอ้ย มาแล้ว โคซี่โก ในที่สุดฉันก็มีเธอแล้ว นี่ น่ารักมาก ลองมองข้ามความเลวของน้องไปนะคะ น้องเป็นโพนี่ที่น่ารักมากตัวหนึ่งเลยนะ อ่ะ พาน้องลงนะคะ ดูสีสีชมพูอ่อนของน้องนะคะ กับแผงคอที่ม้วนๆอยู่ โคตรน่ารัก โอ้ย เยนี่มาบังทำไมเนี่ย โพนี่โยน่า นี่ไง โคซี่โก เป็นเพกาซัสนะคะ ตัวเล็กมาก โอ้ย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย โพนี่ตัวนี้ก็อยากเป็นเพื่อนสุดซีของคุณทั้งนั้น แถมยังไม่มีวัตถุประสงค์แอบแฝงสักนิดเลยด้วย <laughs> ไม่มีจริงๆหรอกเนาะ วัตถุประสงค์แอบแฝง นี่น้องอยู่ในคอลเลกชันนักวิชาการมิตรภาพนะคะ และเราก็ได้รับคอลเลกชันนี้ครบแล้วนะคะ กดรับเพชรเลยละกันนะ ห้าสิบ เม็ด นี่ โอเค มีเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เม็ดแล้วนะคะ โคซี่โกก็วิ่งไปเลย นี่ น่ารักมาก ไหนดู cutie mark cutie mark เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูไม่ออก อุ้ย น่ารักมาก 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 นี่ไง น้องอยู่ที่หอพักโรงเรียนมิตรภาพนะคะ ก็เป็นสมาชิกตัวที่เจ็ดของบ้านหลังนี้ ไหนมีคอลเลกชันอะไรน่าซื้ออีกไหม คอลเลกชันนี้ในที่สุดนะคะ ก็ขึ้นราคามาให้เราเห็นแล้วว่าถ้าจะซื้ออีกสี่ตัวที่เหลือต้องจ่ายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราคงไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าเราติดท็อปร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ครอบครัวพาย ครอบครัวของพิงกี้พายนะคะ อุ้ยขายเพชรอีกหกเม็ดเอง แล้วเราก็จะซื้อลูกม้าไลม์สโตนพายได้นะคะ แล้วเราก็จะได้รับคอลเลกชันนี้มาอีกหนึ่งนะคะ ได้เพชรด้วยสี่สิบ เอาไงดี เราจะไปหาเพชรจากไหนหกเม็ด จะไปหาเพชรจากไหนหกเม็ดเอ่ย อืม เดี๋ยวลองเร่งเวลาดูนะคะ เผื่อเก็บเพชรได้ เออใช่ เหลือเจาะลูกโป่ง อาจจะทัน ไม่นะ อู้เร่งเวลาแล้วไม่ได้เพชรเลยสักเม็ด ไม่ได้เพชรเลยทุกคน ไปดูที่เมืองอื่นสิ เนี่ย ฟาร์มสัตว์เราจะไปกดรับเพชรได้ไหม โอ้ย เราเพิ่งไปกดไปเนี่ย ตรงวัวแกะหมูเนี่ย ยังคูลดาวน์ไม่เสร็จเลย ได้แค่ตรงกระต่ายนะคะ อีกสองเม็ด ขาดเพชรอีกสองเม็ดจ้า เออ เดี๋ยวเราลองไปจิ้มพวกกองแซฟไฟร์ดูนะคะ เผื่อโชคดีได้เพชรสองเม็ด เดี๋ยวเก็บอาหารก่อน เดี๋ยวขอเวลาไปหาเพชรตามเมืองต่างๆแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขาดเพชรอีกเท่าไหร่เม็ดนะ ร้อยยี่สิบแปดใช่ปะ ขาดอีกสี่ ทุกคนเราไปจิ้มมาหมดละ เราได้เพชรมาแค่สอง ขาดอีกสองนะคะ ตอนนี้ เอิ่ม เมื่อกี้โคซี่โกได้เพชรสองเม็ดปะ ถ้าเราไปอัพอะ ไหนดูซิ เออ ได้เพชรสองเม็ดจริง ขออนุญาตนะคะ ฟาร์มเพชรจากน้องเลยละกัน พอเราเล่นมินิเกมกล้องดูดาวเสร็จนะคะ มันคูณเจ็ดสิบสี่ มันก็จะทำให้เราอัพเลเวลน้องได้เต็มนะคะ นี่เห็นไหม โคซี่โกของเราก็มีดาวครบห้าดวงแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ได้เพชรมาอีกสองเม็ดด้วย ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปซื้อลูกม้าไลม์สโตนพายนะคะ กดซื้อเลย นี่ เพชรเราเหลือศูนย์เม็ดแล้วทุกคนตอนนี้ ได้เวลาเก็บเพชรใหม่ยาวๆ อ๋อ น้องอยู่บ้านหลังเดียวกับมอสนะคะ บ้านครอบครัวพาย นี่ เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งนะคะ ไหนดูน้องสิ ตัวเล็กมาก ถ้าเห็นไลม์สโตนพายในฝูงหมาเมื่อไหร่ คุณรู้ได้ทันทีว่าเธอเป็นพี่สาวของพิงกี้ เพราะเธอมีเสียงเมาส์แตกอันดังก้อง อ่า ก็เป็นพี่สาวของพิงกี้นะคะ ตอนเด็ก ไหน คอลเลกชันก็ครบไปอีกหนึ่งนะคะ เรียบร้อย ครอบครัวของพิงกี้พาย กดรับเลยนะ นี่ หรือว่าเป็นน้องสาวปะ ทำไมตัวเล็กอ่ะ เขาแปลผิดไหม ใครรู้บอกหน่อยนะคะ เราว่าเป็นน้องสาวนะ จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วด้วยดูจบนะแล้ว โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ ใครที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะคะ รีบๆเล่นกัน อย่าลืมเข้าไปจิ้ม เก็บแซฟไฟร์นะคะ อ่ะ ลืมอัพ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย